ดุดันไม่เกรงใจใคร boya เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้ว
i Pok
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาทำการรีวิวเจ้าตัวนี้ครับ boya ครับ mic wireless นะครับ สองจุดสี่ GHz นะครับ อ่า ผมจะแกะกล่อง มาเป็นแบบนี้ซึ่งผมก็แกะออกมาแล้ว ของภายในกล่องก็จะมี นี่นะครับ สิ่งที่ได้มาก็มีตัวรับ แล้วก็ตัวส่งสองอันนะครับ แล้วก็มี ฟองน้ำหุ้มให้สองอัน พร้อมกับคู่มือ ประมาณนี้แค่นี้มีสติ๊กเกอร์ แล้วก็ ถุงกันความชื้น ดูดความชื้น โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ
สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ผมได้เสียบ ตัวรับ boya รุ่น ดับเบิลยู เอ็ม สาม ที สอง ขีด ยู สอง นะครับ ยู สอง นี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวส่งสองอันนะครับ ถ้าเป็น ยู หนึ่ง ก็น่าจะมีแค่อันเดียว เป็นไงครับ เสียงชัดเจนดีกว่าเมื่อกี้ไหมครับ อ่า เดี๋ยวต่อไปผมจะเป็นการ ทดสอบ อ่า ความสามารถของเจ้าไมค์ตัวนี้นะครับ ซึ่งเขาบอกว่า สามารถ ส่งสัญญาณ ไกลได้ถึง ห้าสิบ เมตร เดี๋ยวเราลองจำลองสถานการณ์นั้นดูนะครับ อ่า ตอนนี้ ได้ยินเสียงผมชัดเจนอยู่ไหมครับ ตอนนี้ผมก็ได้ ต่อ ไมค์ wireless boya นะครับ เดี๋ยวจะเป็นการทดสอบ ซึ่งนางแบบหน้ากล้องวันนี้เป็นลูกสาวผมครับ ชื่อน้องมอคค่า ทักทายผู้ชมหน่อยค่ะ ยิ้ม ยิ้มเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวผมจะไป เดินห่างจากตัว รับนะฮะ เพื่อนๆก็ ดูด้วยว่าเสียงผมเป็นไงบ้าง นี่ผมเดินหันหลังให้ กล้องด้วยนะครับเนี่ย เป็นไงบ้างครับ นี้อยู่ระยะก็ประมาณน่าจะสัก กี่เมตรดี ยี่สิบเมตรได้ไหม นี่ผมก็เดินไปเรื่อยๆนะ จะมี ผ่านกระจก ผ่าน ยังได้ยินเสียงผมอยู่ไหมครับ เดินไปนะฮะ จะเดินไป ยังได้ยินอยู่ไหมครับ ยังได้ยินเสียงผมอยู่ใช่ไหมครับ ผมจะเดินกลับมาแล้วนะครับ ยังได้ยินอยู่ไหมครับ เดินเข้ามาแล้วก็น่าจะได้ยิน เดี๋ยวเราลองมาดู ผลงานกัน จากการทดสอบเมื่อกี้นะครับ ผมว่าไมค์ตัวนี้ใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับ เสียงชัดเจนดี ก็จุดสังเกตนะครับ ตอนเวลาอัด ท่านผู้ชมก็ควรสังเกตตรงไอ้ตรงตัวรับนะ มันจะมีไฟสีฟ้า แสดงติดอยู่นะฮะ ต้องให้มันติดนะฮะ ตะกี้ผมอัดไปไม่ได้ดูสถานะไฟครับ <laughs> มันไม่ติด ก็เลยต้องมาขยับใหม่ให้มันติดมันถึงจะ มีเสียงเข้าไปนะฮะ อันนี้เป็น จุดข้อสังเกต มีอีกหนึ่งประเด็นครับ ที่ผมจะจะมา บรรยายให้เพื่อนๆฟังก็คือตอนที่ผมรับสินค้านี้มาตอนแรกผมก็ดีใจครับ เปิดแกะกล่องทดลองเสียบเลยครับ ปรากฏว่าพอเสียบเต้ารับไอตัวรับไปกับพอร์ต ยู เอส บี ซี กับมือถือ กดว่าไฟสถานะมันไม่ขึ้นนะฮะ ผมก็โอ้อะไรเนี่ย งานผมงอกแล้ว ก็เลย ตั้งสติแล้วก็ลองไป search ใน YouTube ดูที่เขามีรีวิวการใช้ไมค์ตัวนี้ ก็เขาก็บอกว่าถ้าเกิดมือถือเครื่องใดไม่รองรับก็ให้ไป โหลดแอปที่ชื่อว่า Open Camera ดู ก็ตั้งค่านู่นนี่ตามที่เขาบอก กดว่ามันก็ยังใช้ไม่ได้อยู่ดี คราวนี้เอาไงดีมือถือผมก็มีอยู่เครื่องเดียวด้วย ก็เลยตั้งสติเอาวะ ลองไปถามเพื่อนข้างบ้านดูดูว่าเขาใช้ มือถือ Android หรือเปล่า ปรากฏว่าเขาใช้ Android ผมก็เลยลองให้เขาเสียบดู ปรากฏว่า เขาเสียบปุ๊บติดปั๊บเลย ไฟโชว์ ผมก็อ้าว นี้แสดงว่าสินค้าเขาดี แต่ว่ามือถือผมไม่รองรับอย่างนั้นเหรอ เอา อันนี้พอเดินกลับบ้านมาก็คิดๆแล้วเอาไงดีเนี่ย ก็เลยมาตั้งสติแล้วก็มาดูที่ตั้งค่าของมือถือก็ไล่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 ก็มาสะดุดอยู่โหมดหนึ่งที่ชื่อว่า โอ ที จี ซึ่งผมก็งงว่า โอ ที จี มันคืออะไร ก็ลองลองไป search Google ดู ก็ปรากฏว่า เอ่อเขาบอกว่าเป็น ยู เอส บี on the go ซึ่งเอ่อถ้าเราจะเชื่อมต่อผ่าน ยู เอส บี ตรงนี้ก็ต้องไปปลดล็อก ให้อุปกรณ์ภายนอกมันเชื่อมต่อตรงนี้ได้แล้วก็ get แล้วโอเค ดีใจนิดๆ ก็ ปลดล็อกดูแล้วก็ลองเสียบตรงนั้นเลย กดว่าไฟสถานะตัวรับติดโหดีใจอย่างมากเลย โล่งใจแล้ว งานนี้ไม่ต้องเสียเงินถ้าคืนสินค้านี่ยุ่งยากแน่นอน ตอนนี้จิตใจผมก็สงบแล้ว ตอนนี้ก็เกิดความสนของผมแล้ว ลองไปแกล้งร้านค้าดูที่ว่าถ้าเกิดว่าผม แจ้งไปว่าสินค้ามีปัญหา ผมก็โพสต์รูป ที่มีปัญหาไปถ่ายมือถือไปครึ่งหนึ่งนะ ที่ เอาตัวรับเสียบไป ที่ไฟสถานะมันไม่ติด เขา ก็ตอบมาไวมากเลยนะ บริการดีมากเลย เขาก็ตอบได้ตรงประเด็นเลยว่าเป็นที่ โอ ที จี คุณต้องไปปลดล็อกตรงนี้ก่อน โอ้ แสดงว่าเคสอย่างผมนี่คงน่าจะมี เหมือนกันนะ เขารู้ได้ไงเนี่ย แล้วผมก็ถ่ายรูปไปครึ่งหนึ่งอ่ะ เขารู้ยี่ห้อด้วยอ่ะว่าของ Oppo แต่จริงๆแล้วผมไม่ใช่ Oppo หรอก ของผมเป็น อ่า Realme แต่ Realme Oppo มันก็ค่ายเดียวกันนะ หลายคนคงสงสัยว่าผมซื้อจากร้านไหน ผมซื้อจากร้าน boya dot th นะครับ น่าจะเป็น Official Thailand เนี่ยแหละฮะ ซึ่งร้านนี้บริการดีมากๆเลยครับ ของดีต้องบอกต่อนะครับ สุดท้ายนี้ก็คงจบคลิปไปแค่นี้นะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ